ขั้นแรกแบ่งห้าร้อยยังไงเพิ่นแบ่งหนึ่งเพิ่นบ่เอาอยู่
เบิ่งที่ละเขาจ่ายเงินกันซื้องัวกันพี่น้องเด้อดีบ่ดี งัวเขาหน่อยในห้อยหลายได้บ่นี่เนาะ
พ่ออยู่บ่
เท่าไหร่ตัวนี้เพิ่นต่อเท่าไหร่ล่ะตัวนี้
เจ้าก็
ต่อเท่าไหร่ไอ้ในห้าง เพิ่นขายเท่าไหร่
ก็ได้ใบเดียว
ต่อเพิ่นเท่าไหร่
มันจะขายสองหมื่นเก้า
โอ้ ก็ได้อยู่เด้อตัวโค้งมันใหญ่ดีเนาะ แต่โค้งเจ้าแต่มันจอยมันขาดน้ำเลี้ยงสองหมื่นเก้าขายแม่พอ
ได้บ่ล่ะ
ไอ้ซ้ำได้ยิน
ประมาณที่
โอ้ยสว่าขายบ่ได้เอาไปก็
เท่าไดใส่ได้
เพิ่นตอนสองหมื่นเก้าเด้อตัวนี้ ตัวนี้ก็งามเด้นี่ ตัวนั้นสองหมื่นเก้าเพิ่นตอนอยู่ มันจะขาดน้ำเลี้ยงนะเพิ่นเพิ่นเพิ่นตีมันขาดน้ำเลี้ยงกันวะ นี่มีอะไรไอ้ตัวนี้ ได้หลังงัว ขายเมื่อไหร่ บอกแล้วมื้อนี้งัวหน่อยนะห้อยหลายแล้วหมด
นี่แปลกไหม
ฮะ
ว่าเท่าได้แต่ขายเท่านั้น
ผมบอกแล้ววันพายใหญ่เนี่ยอย่าอย่าไปต่อกันด้นน่ะ ผมบอกแล้ว ผมมาเบิ่งแต่บ้านแล้วว่างัวสิเข้าหน่อย
ห้องสองหมื่นเขาให้หมื่นเก้าพันห้าก็ขายเลย
นั่นเนี่ยละเนาะเดี๋ยวเพิ่นต่ออยู่ครับบ่ท่านไปลบรบกวนเพิ่น ใส่ละง่อยใส่ละน่ะงามไหมตัวนั้นน่ะ งาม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 เลี้ยงเลี้ยงตัวด้นเรา เดี๋ยวเดี๋ยว ย่างลบก่อน บอกแล้วออก ช่องอวกาศนี่มันคนซื้ออู้ตัวนี้งามเด้อพี่น้องเด้อ แม่ตัวนี้แม่นี่ออกลูกงามแดงแดงแดงแห้งเลยตัวนี้ บ่ต้องไปตีกันพี่น้องตัวนี้เพราะว่ามันมันมันจะขาดน้ำเลี้ยงเพราะว่าหญ้าหญ้ามัน คนเกี่ยวหญ้าเนาะผู้เฒ่าเขาก็เพิ่นเกี่ยวหญ้าเขาก็ลำบากแน่ พุ่นนะแม่ลูก สัตว์นมเต่าๆเลยพุ่นนะ
ขายสิบห้าร้อย แม่ขาวขายสิบห้าร้อย ไม่ได้ขายแต่สิบห้าร้อย
เท่าไหร่ล่ะพี่ โอ้นี่เท่าไหร่ไอ้ตัวนี้แม่ลูกตัวนี้ไรปะเนี่ย โคมตัวนี้
ผมห้องสี่หมื่น
สี่หมื่นบ่
แม่
สี่หมื่นสี่หมื่น
ตัวแม่
ลูกก็งามตัวนี้อุ้ยมันซ่อน
แม่กับแม่
สี่หมื่นเด้อพี่น้องเด้อ
ราคาขายกับต่อรองกันได้
ต่อกันเอาเนาะห้องห้องกับขายมันก็ได้ได้อยู่นี่ผ่านอยู่ ลูกต้น
ต่อไปส่งให้อยู่เฮือน
เออ ลูกนี่ประมาณบ่เกินบ่เกินสี่เดือนสามเดือนสี่เดือนพี่น้องเด้อ เอา นี่ละนี่ละ แข้งขาดีครับ ตัวไล่ตัวไล่อะไรปานใดตัวนั้นตัวเถิงเนี่ยห้อย
ตัวลายของคน
บ่ไอ้มีคมเดียวบ่ ตัวนี้ตัวลงไปตัวนี้
ตัวนี้หมื่น ห้าพันห้า
มือหน้าพันหาเด้อตัวนี้สาวหน่อยเนาะอยู่น้ำกันนี่แหละครับสาวหน่อย สูงเมตรยี่สิบบวกบวกตัวนี้ก็งามพี่น้องครับ อย่าไปตีมันหลายช่วงนี้พี่น้องเด้อมันเปื้อนขี้ตมไปล้างเอาก็ได้เนาะ
แม่
เออบางคนเห็นว่าโอ้ยมันบ่งามงามเนี่ยมันอยู่ใน เลี้ยงไว้ในคอกขี้ตมไหม มักตัวนี้แล้วนี่ แม่เราคือเป็นสายหูเนาะ
ครับ
กระทบมาหน่อยนึงกระทบมาหน่อยนึงแล้ว
มันก็หูกระทบ
กระทบมาหน่อยนึง
ถือว่าโบหูแห้ง
หมูแห้งนะหูบ่เลยปากนะ ใส่เบอร์มาใส่เบอร์มา ใส่เบอร์ก่อน
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสี่ห้าหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง
สองสี่ห้าหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งโทรมาต่อสี่หมื่นต่อเนาะ
แม่นสี่หมื่นต่อรองกันได้
เป็นต่ออยู่ยินเป็นเลี้ยงตัวหนึ่งอยู่เนี่ยสองหมื่นเก้า แม่นั่น แม่คุณ
ลูกคู ต้นลูก
อืมแต่ตัวนี้ผมมักต้นตัวนี้เท่าไหร่บุนี่
จักของไผ่
ของเรานั่นแหละ เจ้าของยื่นนั่นแหละ พี่น้องมักตัวใดโทรไปไปก้อบางเทียบโทรมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ว่าแม่สาวเด้อหมื่นเจ็ดพันห้าของไอ้เบิ่มเบิ่นเด้อครับสมลงสมลงทราบ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสูงเมตรห้าสิบก็สี่สิบไปปลายหน่อยเนาะ
ลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่งแล้วนะครับโอ้ยแม่สาวเด้อพี่น้องง่วงแยกลูกไป
แยกลูกแล้ว
ยาวยาว
ขายลูกกินแล้ว
ขายลูกเรียบร้อยแล้ว หมื่นเจ็ดพันห้า
แม่น
ความสูงความยาวของเราได้ได้เท่านี้ผ่านเลยเนาะ
สี่สิบบวก
เป็น ไทยใหญ่บ่ไทยกลาง
มันออกไทยใหญ่
ไทยใหญ่เนาะครับไทยใหญ่หมื่นเจ็ดพันห้าเด้อตัวนี้แม่นบ่
แม่น
ตัวนี้สาวตัวต่อไป
นี่สาว
เท่าไหร่ตัวนี้
บริสุทธิ์พุทธทอง
เท่าไหร่
ดีหีสวย สองหมื่นหกพันห้า
สองหมื่นหกพันห้าแดงขึ้นมาสดขึ้นมาหน่อยหนึงเนาะ
ปัดปัด
สดขึ้นมาหน่อยหนึง
ขอบหูขอบตาโบดปัด
คือบ่ใส่นู่นเกือบเลยนะ โว้ยเหยียบแก้วไว้น่าสิถึง
ไผโทรมา
เบิ่มตะเบิ่มเป็น
ฮะ รับเลยทีละ
รับแบบไหน สองหกห้าครับ
ครับ นะในห้างคือมาถามเอาหน่อย อ๋อต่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 อเนาะ คือคือตัวนี้คือนี่
สาวงาม
บ้าหน่อยเท่าไหร่
ต้นนั้นเพิ่งขายแล้วป่ะ
เออ นี่เพิ่งลังต่อ สองหมื่นกว่าพอต่อต่อ เออ เอาเขาเลี้ยงอยู่มันนี้ง่วงมันของเราจะพอไปขาย ยางหุ้นกันอยู่เพราะง่วงจิขายเดิมพาตลาดได้ ใส่เหล็กมาใส่เหล็กมา
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
สองหนึ่งเก้าสอง
สองหนึ่งเก้าสอง
ไทยสวยสำโรงทาบ
สำโรงทราบ ตัวนี้สวยสวยตัวนี้พี่น้อง ไปก้อเทียบเอา โอ้นี่สองหมื่นกว่า
ครับ
ห่วยตกตัวละหมื่นกว่าบาทเท่านั้นนี่ เจ้าของบ่อยู่เด้อเพิ่นไปหากินเขาวอยู่ครับ
เอาเองมันบ่ได้
บ่ได้บ่ได้สิเขาสิให้ประมาณนั้นล่ะบ่แพงหรอกคิดว่านะ งัวไทยครับพี่น้องไทยแท้ๆเลยล่ะ ไทยกระโดนไทยกระโดน นี่ก็แม่ลูกกันที่นี่ แม่นบ่ บ่แม่นนี่
ของเราบ่อยู่
บ่อยู่แม่นบ่ เที่ยงมาเลี้ยงหาเจ้าของแม่นบ่อยากฮู้ราคาแม่นบ่
ราคามันเห็นเพิ่นว่า หมื่นหมื่นเจ็ดพัน
โคมนี่บ่ แม่ลูกกันได้นี่เนาะ
แม่ลูก
นั่นเห็นบ่ล่ะ หมื่นเจ็ดพัน
สองโคมนั้นเพิ่นว่าหมื่นสามพัน
หมื่นสามพันบ่
โคมละ
โคมละหมื่นสามพันนั่นเห็นบ่ประมาณนั้นเห็นบ่พี่น้อง ตกตัวละประมาณหก หกพันหกพันห้า <laughs> หกพันห้าพี่น้องครับ พอพอเอาอยู่ดอก เจ้าเจ้าของบ่บ่อยู่เด้อเดี๋ยวผมสิจะถามถามราคาให้แล้วว่ามันอยู่ในเกณฑ์นี้ ของถือๆคันอยากได้ก็มาเอาอยู่ท้ายตลาดส้มป่อยน้อยครับถือแท้ๆแล้วรับรองว่าบ่ บ่มีหลุดบ่มีขาดครับ เงินเหลือทอนอีกต่างหากนะ งัวไทยครับผม ตกตัวละหกพันกว่า หกพันห้า ห่วย เบิ่งตัวนี้ก็น่าสิ เพิ่นฮ้องแปดพัน แต่หม้องเพิ่นสิขายเพิ่นสิขายอยู่หกพันนั่นวะ <laughs> แต่ว่า เขามาให้ละห้าพันห้าแล้วนะ <laughs> เอาเดี๋ยวก็เสร็จ โอ้พี่น้องก็มื้อนี้แย่ๆอาการแย่มื้อนี้เนาะ
เศรษฐกิจย่ำแย่
เศรษฐกิจจันแย่เลยพี่น้องเด้อ ตัวนี้เจ้าของสิขาย ก็สิได้กลับบ้านเนี่ยกลับช่องแล้วประเทศเฮา รถก็ออกบ่ได้อัดกันคือเก่าพี่น้องครับแหย่กันอัดกันอยู่ในหั่น เห็นบ่นะ พูดนะพูดนะเอ้ย ทีมงาน ทีมงานโส โสถิงเงินทีมงานโสถิง โอ้ ทีมงานโสถิง โอ้ ตัวนี้งามอยู่ด้วยนี่ของไผล่ะของพ่อวะ ของไผของไผนี่
เจ้าของเพิ่นเป็นยางไปไสดอก
ถือตัวเท่าไหร่ล่ะนี่เขานี่
บ่ฮู้บ่เด้อบัดนี้ เจ้าของมันย่าง
โอ้งามอยู่เด้อ มีโตงามมานี่เอา เป็นเทปที่สองแล้วพี่น้องมาที่นี่เทปที่สองเทปหนึ่งส่งไปเลยเด้อ ห่วยเห็นเบิ่งน้ำนี่เด้อครับเด้อ ขายกันเรียบร้อย
ครับ
ตัวใดขาย นี่บ่
หกพันห้าพ่อ
ตัวนี้บ่พอขายหกพันห้าบ่
บ่ครับขายไปแล้วครับ
ขายตัวนี้บ่ชุดขาวนี่บ่
บ่แม่ลูกครับขายไปแล้ว
พ่อเลย
ไม่เสียละมือหนึ่งมึงเลย
ห่วย ผมบ่เว้าแล้วตกงงเลยเนาะ
แม่น
เอ้ยสับสนวุ่นวายเลย
หกพันห้าเนาะ
ฝุ่นเนี่ยพี่น้อง ง่วงเขาหน่อยในห้อยหลายมันแย่งกันซื้อมัน <laughs> รับเงินมาพับใส่กันอยู่
นับ
<laughs> ผมบอกแล้ว
นับซื่อๆล่ะแต่ว่าบ่ได้กำไร
อ
พ่อเราบ่เนี่ย
ี
พ่อตัว
อยู่เลยบ่
เว้าดีเนาะ
นี่จะมาว่าอะไร
เว้าดีเนาะ
คืออะไรเนี่ยกำไร
เว้าดีคักเลย
ก็ได้เรื่องกระเป๋าเลยบ่เนี่ย
บ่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 
ในห้อยบ่เคยขาดทุนหรอกพี่น้อง
กาแฟไปกินนะ
อย่าไปอย่าไปบอกมันว่าบ่ขาดทุน
<laughs> ขาดทุนกำไร ขาดทุน
บ่ซื้อดอกกูต้องขาดทุนมึงได้กำไร
ก็ได้ยังร้อยเลยห้าร้อยเลย
ก็อะไรแปดร้อย
แม่ร้อยก็ซื้อเอ็มร้อยได้เฮ็ดไปแน่เนี่ยมันก็เบิดแล้วตัวเนาะ
ตัวนี้น่าจะประมาณหมื่นกว่าบาทพี่น้องแต่ของมาอยู่เด้อเดี๋ยวสิถามราคาให้
ซื้อกาแฟกิน
ของไผตัวนี้ของไผตัวนี้
สามบาท
นะครับ
ของไผ
สามหมื่นกว่าคู่นี่ครับนี่
คู่นี้สามหมื่นเนาะพอเนาะ
สามหมื่นกว่า
สามหมื่นนะรับประกันให้สามหมื่นนั่นซื้อ
ตัวสิบห้าเนาะ
เออตัวที่มาซื้อ
อุ้ยพอเอาพอเอาพี่น้องตัวแมงสองตัว <laughs>
เออสามหมื่นน่ะซื้อสามหมื่นน่ะ
<laughs> ได้ยินนะพี่น้องเนาะ
ขายได้ยินอยู่อ่ะ
จะมาเว้าเล่นหรือเว้าหลีก็บ่ฮู้แล้วนี่เว้าอีหลีเนาะ
เป็นห้องสามหมื่นเก้าครับแต่ว่าสามหมื่นน่ะซื้อผู้ซื้อเลย
พุ่นน่ะ ซื้อเลย สามหมื่นเก้า งัวขาวกับงัวแดงครับอยู่นำกันนี่แหละเอ้า
ลูกขาวที่เศร้าทุนเขาว่า
งัวขาวกำไรมันอยู่นี่นี่เลยทุนมันอยู่อยู่ตัวแดงที่
เนี่ย
<laughs> โอ้โหเลยนะตัวนี้
พ่อสัญญาจุนมันเลย
ไปไปขึ้นรถได้หรอ
ขานไปยังละพอเนี่ยมันยัง
กามันเจอรถครับ
โอ้
กระโดดกระโดดขึ้นรถ
อืมเดี๋ยวไปฉีดยาเอากระเซ้า
สามซื่อๆนี่แหละ
เอาแดดก็เริ่มออกในห้อยก็เริ่มอ้วนๆสิกลับบ้านกันหนึ่งออกไปได้รถอัดกันอยู่พุ่นนี่นะพุ่น
ขาก็ไข่บักใหญ่เลย
ฉีดฉีดยาเอากระเซ้าดอก
เดี๋ยวยาวก็เศร้าหรอก
กระดูกเอียงกับกระดูกหักบ่นั่น
อ๋อ
มันเป็นอย่างนั้นเป็นเนื้อออกมาบ่โอ้ไอ้หนังหนังมัน
หนังมันหนังมันครับ
หนังมันทะลุออกมาครับ
หนัง
ไปฉีดยาให้เพิ่นกระเซ้า แม่นบ่แต่อย่าอย่าให้มันถึงน้ำน้ำเด้อมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเปื่อย
ว่านจอ
ไม่วันจอได้มันมันบ่ได้เลียคือคือคือหมาได้เนาะ อันนี้มันเลียไปไหนมันเลียบ่ถึง สามสิบเก้าบ่ มันขายพอ
สามสิบเจ็ดก็ขายละ
สามเจ็ดก็ขายมาที่ละใส่เลขใส่เบอร์มา
ศูนย์แปดสองอ่ะ
ศูนย์แปดสอง
สามเจ็ดเจ็ดน่ะ
สามเจ็ดเจ็ด
หกเจ็ดห้าเก้า
หกเจ็ดห้าเก้าคลิปสุดท้ายเลยพี่น้องครับนั่งเฝ้า ไม่ห้อยขายดีขายดีสุดคือเหล้าไอ้น้อ
ไปจะ ไปจะย่า
นี่เดียว
<laughs> ขายจนสุดเกิน
เบิร์ด
หมดเลยหมดทางเลยเนาะ
โอ้โอ้หล่อหนึ่งกับปีกับหนึ่งเดียวสองตัว
<laughs> ขายจนสุดเกินเอาเอา
ยกล้อก็พี่ครับเบิดแล้วว่า
ม่วนตัวพี่น้อง
โอ้หล่อหนึ่งกับปีกับหนึ่งเบิร์ด
เสียไปใส่เอาไปขายบ่
บ่บ่อย่าเอามาบ้านอาจารย์
เท่าไหร่
บ่ขายแม่นดอกมึง
เท่าไหร่
โอ้ย
มามาสิลงคลิปสุดท้ายมาสิลงเฟซบุ๊กให้เลย
บ่มันบ่ได้ลงหรอกขายแม่นมื้ออื่นนี่ล่ะ
บ่นี่เท่าไหร่นะถามก่อนนี่
แปดพันห้า
นาน มองหกพันหาได้บ่
บ่
บ่ได้เนาะ
แปดพันห้าคือ
มีการต่อ
มีกันต่อต่อให้
การต่ออีก
บ่แม่นเนาะแม่นั่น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 ต้นนั้นขายหกขายหกพันหาตัวเดียวบ่ฮู้แล้วบ่ฮู้แล้ว
เจ้าขึ้นแน่นอนจะจะท้ายจะต่อ
เอา ม่วนเด้เนาะ
เออแม่น
บ่มาถึงมันบอกเฮาจะเว้าราคาต่ำกว่าราคาสูง
เออ
คนซื้อมันคือคือราคากลางไงเนาะ
แม่น
อ่าวิธีเว้าต้องเว้าเพิ่นก็สิต่อขึ้นมาหน่อยนึงถ้านั่นก็สิซนลงมาหน่อยนึงให้มันชนกันตัว
เรื่องการมับเลย
เออ
พอดีพอดี
ใส่มันนี่แหละไอ้ใส่โทรศัพท์มา เบิ่งรอๆนี่
บ่ได้บ่ได้มีฮอดเบอร์โทรศัพท์ก็บ่มี
โอ้ยญาติผู้สาวโทรมาหาเอาพี่น้องเด้อ
ว่า ว่า เราเราเรามาให้ได้ลุงกูนี่
หกพันห้าเพิ่นบ่ขายนะพี่น้อง
เรามาให้
เพิ่นสิขายแปดพันห้าแต่เฮาขายประมาณเจ็ดพันก็สิได้อยู่แล้วว่า
การการ
เออเอา
การผู้สาวใส่ใส่ชุดนี้มาแล้วให้เลยได้เบอร์โทร
ขอบคุณที่หลายที่เขามารับชมพี่น้องครับผมมื้อนี้โชคดีเขาย่านกลับบ้านกลับกลับบ้านก่อน หุ่นที่ห้อยยางอ้วนๆเลยครับวันนี้